ที่อาคารเฉลิมพระบารมีโรงพยาบาล songkhlaนครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่และกำลังพลทั้งหกนายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ลงจอดฉุกเฉินที่บ้านคลองยอหมู่ที่หนึ่งตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัด songkhla และวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ทุกคนอาการปลอดภัยดีค่ะ
จากนั้นได้มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ดาบตำรวจวิสิตบัวศรีซึ่งบาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่อำเภอจะนะจังหวัด songkhla และดาบตำรวจเกษมบัวเทศได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเพื่อจะเป็นขวัญและก็กำลังใจค่ะโอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมายังผู้บาดเจ็บแล้วก็ครอบครัวยังความปลาบปลื้มแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นค่ะ